หัวข้อต่อไปขอด้านมืดของคุณป้อมครับว่า เอฟ ซี อาจจะเห็นว่าคุณป้อมนี่ดีอย่างงู้นดีอย่างเงี้ยมีด้านมืดไหมครับ
เอ่อลง เอ่อด้านมืดเหรอใช้คำว่าด้านมืดหรือด้านที่ลงทุนแล้วเจ๊งดีไหม
ครับแล้วแต่แล้วแต่ที่จะ พูดออกมาได้เลยครับคุณป้อม
เอ่อก็ด้านถ้าด้านมืดก็อาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวบางส่วนนะครับผมที่อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ไม่ใช่จะบอกว่าไม่ดีในฐานะคนที่มองหรือว่าไม่ดีฐานะตัวเองก็อาจจะเป็นไปได้ก็ประมาณเป็นพวกขี้เหนียวที่แบบขี้เหนียวแบบเหนียวเหนียวจัด อาจจะเป็นนิสัยที่ไม่ดีเท่าไหร่
เพราะคุณไม่กินผักหรือเปล่าครับ
ไม่น่าจะเกี่ยวมั้งนะเพราะว่า อ่าส่วนหนึ่งผมมองว่าตัวเองอย่าเอาเอาเรื่องเอาข้อผิดพลาดหน่อยละกันข้อผิดพลาดก็คือผมทำหลายๆอย่างนะครับผมในชีวิตที่จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยบางอย่างมันก็ดีถือว่าดีนะบางอย่างก็ถือว่าไม่ดีนะผมเช่นผมขายของ Amazon นะครับผมซึ่งไม่ใช่ขายร้านคาเฟ่คาเฟ่ Amazon นะขายของใน เว็บไซต์ Amazon นะของเจฟเบซอสนะครับผม
ตรงนี้พูดแบบเปิดไม่มีปิดเลยใช่ไหมครับ
ซึ่ง ไม่มีปิดครับไม่มีปิดครับไม่มีปิดแล้วก็แน่นอนนะครับผมเอ่อเรา เราเรา คือเราขายอ่ะมันไม่ได้ทุกอย่างที่จะดีเสมอนะครับผมเพราะว่าเราต้องไปขายแข่งกับต่างชาตินะครับผมแล้วต่างชาติเนี่ย กำลังซื้อพอกำลังซื้อมันเยอะเนี่ยมันสามารถซื้อของในราคาที่ถูกกว่าเราแล้วเอาไปขายของออนไลน์ในตัดราคาเราได้นะครับผมซึ่งถามว่าต่างชาติมีตัดราคาไหม ไอ้เหี้ยทุกชาติในโลกมีตัดราคาหมดครับผมไม่ต้องห่วงประเทศไทยก็มีต่างชาติก็มีครับผมผมทำมากับตัวผมรู้ดีฮะ แล้วก็ สิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราขาดทุนในการทำงานนะครับผมก็คือ ค่าจัดส่งนะครับอันนี้เราอาจจะไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้นนะแต่ถ้าใครอยากรู้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกต่างหากนะอันนี้เราแค่พูดคุยถึง
สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับถ้าอยากรู้
ใช่ครับ
ลึกๆเพราะว่าคุณป้อมมีประสบการณ์มาแล้ว
โชคโชนชิบหายเลยครับผมสิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะใน Amazon นะครับผมคือ Dangerous Goods นะครับผมหรือตัวสินค้าอันตรายนะฮะอันนี้เป็นอะไรที่ผมฮามากนะที่ผมแบบรู้สึกว่าผมพูดได้เรื่อยๆอ่ะ คือถ้าคุณรู้จักแบบอ่าน้ำมันน้ำมันนวดอ่ะเซียงเพียวอิ๋วอ่ะ มันมันถูกมันถูกตั้งเป็นสินค้าอันตราย <laughs> คือผมคงเขาผมเข้าใจว่าส่วนหนึ่งมันมาจากแบบคนที่ packaging อ่ะ packing packing สินค้าไม่ดีแล้วมันแตกพอมันแตกปุ๊บกลิ่นมันฉุนออกมา พอกลิ่นมันฉุนออกมาปุ๊บเนี่ยไอคนคือต่างชาติไม่ได้รู้จักหรอกไอ้น้ำมันนวดสมุนไพรหาเหวอะไรของไทยเนี่ยคือแบบ คนเอเชียอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันหอมนะเอาบางคนอาจจะไม่ชอบอาจจะเหม็นแต่ต่างชาติผมเห็นได้กลิ่นแปลกๆปุ๊บจากจากกล่องใครสักคนที่แม่งส่งไปเนี่ยแล้วแม่งเสือกแตกเนี่ย มันก็จะแบบเฮ้ยสินค้านี้มีกลิ่นแปลกๆว่ะมันอาจจะเป็นสารเคมีก็ได้ซึ่งมันถูกตีตาว่าเป็น dangerous good ไปแล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออมันมันมันน่าหงุดหงิดนะแบบของบางอย่างที่ คือคนอยากขายอ่ะ
สามนาทีแล้วครับ
เออเดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าแล้วกัน